สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ก็ กลับมาพบปะกันอีก หนึ่งคลิปนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับคลิป ช่างวาพาซ่อมนะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดติดตามนะครับเพื่อ ท่านผู้ชมทุกท่านจะไม่ได้พลาดคลิปนะครับซ่อมงานอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ทั่วไปนะครับ เรื่อยๆนะฮะ ก็คลิปนี้ก็เป็น ซ่อมนะครับ L แอล อี ดี นะครับของทีวี Samsung สามสิบสอง นิ้วนะฮะ อาการเสียตัวนี้ก็นะครับเดี๋ยวก็จะลองเสียบปลั๊กให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม ทำไมนะครับทำไมผมถึงเอาพรมมาปูนะครับหนึ่งนะครับ เพราะว่า จอ แอล อี ดี นะฮะ แอล ซี ดี Plasma นะฮะ จอนะครับจะเป็นจอที่บอบบางมากครับโดนอะไร เม็ดทรายเล็กๆนะครับ ที่เราไม่ทันได้ระวังเราไม่ทันไม่ไม่ไม่ทันได้ตรวจตาดูนะครับ มันก็จะมีมันจะเป็นมันจะเป็นจะแตกเลยนะฮะมันจะแตกเลยนะครับผม เราต้องให้ต้องลูบดูครับไม่มีเม็ดทรายนะครับบนบนบนไอบนพรม ปูนะฮะ เพราะว่า จอมันนะครับจะบอบบางมากนะฮะแล้วก็ เวลารื้อจอต้องระมัดระวังนะครับระมัดระวังในการรื้อจอนะครับ มือหนักไม่ได้นะครับผมก็ ถ้า ทีวีของท่านผู้ชมเสียหายก็อย่าแกะเองนะครับส่งผู้ชำนาญนะครับส่งช่างผู้ชำนาญงานนะครับผม ท่านจะได้ ไม่ไม่เสียของนะครับไม่ไม่เสียทีวีที่ท่านซื้อมาด้วยเงินนะครับราคาแพงนะครับ ก็ซ่อมแซมกลับมาดูได้อีกหลายปีเลยนะครับผม ซ่อมแซมกลับมาดูอีกหลายปีเลยแล้วก็แล้วก็เราจะประหยัดเงินซื้อของใหม่ด้วยนะครับผม ทีวีส่วนใหญ่นะครับที่ขายกันกันตามท้องตลาดก็จะมี อ่าเขาจะขายเทคโนโลยีนะครับเนาะขายเทคโนโลยีครับแต่ภายในเหมือนเหมือนกันหมดนะครับผม เขาจะขายเทคโนโลยีนะครับเพราะฉะนั้น เทคเทคโนโลยีพวกนี้เรา ถ้าเป็น ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นเรานะครับ เป็นท่านผู้ชมก็ดีเป็นช่างก็ดีจะไม่สามารถหยุดยั้งตรงนั้นได้ครับแล้วก็จะไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ศึกษาไปเรื่อยๆครับมาผมจะไปไม่พูดมากแล้วฮะก็ เรามาเสียบปลั๊กดูเลยครับผมอาการนี้นะครับ ผมก็ได้เสียบปลั๊กนะครับไฟ standby ติดแล้วนะฮะ ต้องกด power ก่อนนะครับ รุ่นนี้เป็น สามสิบสอง แอล อี ดี Smart ที วี นะครับผม <coughs> ก็มีไฟกระพริบนะครับ เนี่ย กระพริบ จุดที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็จะเป็นจุดดวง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 นะครับ เป็นจุดดวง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 นะครับ คือตัวนี้เดี๋ยวผมจะรื้อจอออกมานะครับ ผม ผมเช็คดูแล้วนะครับ ผมฟันธงได้เลยว่าหมวกหมวกหลอดหลุดนะครับ หมวกหลอดหลุดนะครับ หมวกกระจายแสงมันหลุดนะครับเนี่ย เพราะว่าทีวีเวลามันทำงานแล้วมันมันมันมีความร้อนนะครับ ความร้อนเกิดขึ้นนะครับ เนี่ยครับเป็นจุดๆนะหมวกหลอดหลุดหมดเลยนะฮะเนี่ย โอเคนะครับ เดี๋ยวจะมารื้อจอดูนะครับ ก็ติดตามรับชมนะครับ อย่า อย่าอย่าลืมนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจกันครับ โดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามนะครับ ผมท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ มารื้อจอกันเลยนะครับผม นี่ครับผม ภายในทีวี อย่างที่ผมพูดไหมครับ ผมว่า นะครับ หมวกหลอดหลุดนะครับ เนี่ยครับหมวกหมวกกระไอหมวกหลอดนี่คือเป็นหมวกกระจายแสงนะครับ หลุดเป็นกองเลยเห็นไหมฮะ เป็นกองเลยนะครับ เพราะว่า นี่มันต้องมันต้องอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าลองอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูนะฮะ ถ้ามีกาวก็ใช้กาว แปะได้นะครับ แต่ต้องใช้กาว กาว ยู วี นะครับ ถ้าเป็นกาวตาช่างแปะไม่ได้นะครับ เพราะว่าทำไมมันถึงหลุดนะครับทำไมมันถึงหลุด เพราะว่า เครื่องรับโทรทัศน์นะครับทีวีนะครับ เวลาเขาทำงานนะครับ มันมันมันเกิดไอความร้อนสะสมนะครับ เกิดความร้อนสะสมพอดีพอดีทีนี้กาวมันหมดไออ่ากาวมันหมดอายุด้วยแล้วก็ มันก็เลยหลุดนะครับ หลุดทีละดวงสองดวงนะครับ มันเป็นหมวกกระจายกระจายแสงนะครับ เดี๋ยวผมต้องต้องรื้อ รื้อออกมานะครับรื้อออกมาแล้วก็ เช็คดูว่า ถ้า ถ้าอะไรไม่แพงก็ จะซื้อ มาเปลี่ยนให้ลูกค้าเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอะไรมันค่อนข้างจะแพงก็ น่าจะ ใช้กาวนะครับ กาว ยู วี แปะเอานะฮะติดเอานะครับ ผมว่าลูกค้า เดี๋ยวต้องโทรเช็คลูกค้าก่อนครับว่า คุณลูกค้าจะ ตกลง ซ่อมไหมต้องแจ้งราคาลูกค้าก่อนนะครับก่อนจะ ซ่อมเพราะว่า อย่างกับพีอ่าอย่างกับ ลูกเห็บตกใช่ไหมฮะเป็นกองเลย เป็นกองเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะลอง เช็คดูอะไรก่อนนะครับ มีทั้งหมดสี่เส้นนะครับสี่เส้น นะครับหนึ่งแถวสองแถวสามแถวสี่แถวนะครับผม ครับตอนนี้ ผมก็ได้ซ่อมแซมนะครับ ซ่อมแซมหมวกนะครับหมวกหมวก หมวก แอล อี ดี นะฮะหมวกกระจายแสงนะครับ ไม่ผ่านนะครับเพราะว่า บางบางเม็ด บางเม็ดก็ติดแน่นนะครับ บางเม็ดก็ติดแน่นนะครับบางเม็ดก็ ไม่ติดเลยนะกาวก็ไม่แห้งด้วยนะฮะ ก็จะเป็น เขาเรียกอะไร กาวนะครับกาวที่ที่ติดกับ หมวกจอเนี่ยมันเสื่อมนะฮะมันมันหมดอายุนะครับเพราะว่ามันมันโดนความร้อนนะครับสะสม ตอนนี้ผมก็ได้ สั่งนะครับ อะไรมาเปลี่ยน ทั้งสี่แถวนะครับสี่เส้นนะครับ เพราะว่าต้องเปลี่ยนให้ลูกค้าเลยครับผม งานซ่อมต้องจะต้องผมต้องเน้นคุณภาพนะครับแล้วก็เปลี่ยนหลอดใหม่ให้ให้คุณลูกค้าไปเลยนะฮะ ก็ต้องได้รื้อรื้อ อ่า ของเก่าออกนะครับอ่าเอาของใหม่ใส่เข้าไปนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังจะ รื้อเอาเอาหลอดเก่าออกนะฮะแล้วเอาหลอดใหม่ใส่เข้าไปนะครับผม ก็ติดตามรับชมกันนะครับ ก็ขอกำลังใจนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ หนึ่งติดตามนะครับ หนึ่งนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับก็ ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะอย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับผม ก็ติดตามนะครับผมติดตามตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะ หรือหรือจะหลอดเก่าออกก่อนนะครับ ครับผม ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้ เอาจอนะครับมาใส่ เรียบร้อยแล้วนะครับประกอบ เรียบร้อยแล้วแต่นะครับฝาหลังยังไม่ได้ประกอบนะครับ ฝาหลังยังไม่ได้ยังยังไม่ได้ประกอบนะครับนะฮะ ก็จะทดลองนะครับทดลองเครื่องนะครับ ทดลองเครื่องว่า ไอจอที่เป็นจุดมันหายไหมนะครับ ก็ เรามาทดสอบไปพร้อมกันเลยนะครับ ทีวี Samsung นะครับ เป็นสมาร์ททีวีนะครับรุ่นนี้นะครับ Samsung นะครับ สามสิบสอง นิ้วนะครับสามารถ ท่องอินเทอร์เน็ตได้นะครับดู YouTube ได้นะครับ Facebook ได้นะครับ เว็บเบราว์เซอร์ได้นะครับผม ต่อผมก็จะนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เสียบปลั๊กนะครับ ไฟ standby ติดนะครับ สีแดงแล้วนะฮะผมจะเปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์ นะฮะ ไม่มีแล้วนะครับ จุด จุดตรงจอจอตรงจอจอนะเป็นจุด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 เป็นดวงดวงมันไม่มีแล้วนะฮะนะฮะ ตอนนี้นะครับ งาน งานอ่า ซ่อมจอ ซ่อมทีวีซัมซุงนะครับ ก็ได้นะครับ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ประกอบฝาหลังแล้วก็ จะทดสอบ อ่าป้อนสัญญาณ สัญญาณทีวีเข้านะฮะ แล้วก็ เราก็มาเฮไปพร้อมๆกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามานะครับ มาชมมาดูนะครับ คลิป งานซ่อม ช่างวาพาซ่อมนะครับอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม ท่านใดนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ ติดต่อได้นะครับ ช่างวาพาซ่อมนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ หก ห้า ศูนย์ สอง นะครับผม ก็ยินดีนะครับซ่อมนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปนะครับเนาะ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ ปิดฝาหลังก่อน แล้วก็ใส่ฐานนะครับ แล้วก็ ทดลองป้อนสัญญาณเข้านะฮะ ทดลองเครื่องนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ปิดฝาหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เชื่อมต่อนะครับ สายสัญญาณอากาศเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาทดสอบแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวขอเลือกช่องที่ ไม่มี ลิขสิทธิ์นะครับเนาะ ครับผมตอนนี้ก็ได้ปรับเปลี่ยนมาตรงตรงช่อง
นะครับ จะลดภาวะของการเหนื่อยล้าของกล้ามเนื้อลง นะครับ
ดีแอลทีวี
หายใจเข้าลึกๆ
นะครับ ช่องนี้
หายใจออกยาวๆหายใจเข้า
ไม่มีลิขสิทธิ์แน่นอนครับเพราะเป็นช่องศึกษาของเด็กนักเรียนครับเนาะ
หายใจออก หายใจเข้า
ก็
หายใจออก หายใจเข้า
งานซ่อม
หายใจ
ทีวี ซัมซุง สามสิบสอง นิ้วก็ตอนนี้ก็ได้สำเร็จ ลุล่วงไป ด้วยดีนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับทุก ท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะครับ ที่มีสาระสาระและประโยชน์นะครับ เพื่อเพื่อเผยแพร่ต่อไปนะครับผมก็ ขอขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดติดตามนะครับผมเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิป ต่อต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็นะครับผมก็ขอนะครับจบเพียงแค่นี้นะครับพบกัน ใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ จะเป็นอะไรก็ คอยดูครับมันจะมี ห้าสิบห้านิ้วตั้งอยู่บนโต๊ะอีกหนึ่งเครื่องนะครับตอน ของยี่ห้อนี้หาบอร์ด ไม่มีขายนะครับ ต้องแปลงบอร์ดใส่นะครับก็รอดูชมต่อไปนะครับ ขอขอขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจจริงๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะฮะ ขอบคุณและสวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ